เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2ครับในเซตแรก
گوش بده، گوش بده. چون الان بازی رو بردن روی سرعت و دوزه، اگر شما حول و حوش منطقه سرویس رو بزنید بهتره.
ลักษณะเนี่ยเราจะได้เล่นฟรีบอลเยอะเข้าใจไหมชาร์จบอลฟรีบอลมาเยอะนะดังนั้นบอลที่เราซ้อมมาเนี่ยเอามาใช้ให้หมดเลยนะออนก็พยายามปรับจังหวะให้ไวนะ และตีไม่ต้องมากตียาวธรรมดาธรรมดา
第二次技术暂停时间到，End of the second technical timeout。
16-9นะครับมาจังหวะขึ้นบุกของ Iran ขึ้นตบเนี่ยไม่ผ่านนะครับ มาในซีบาเร่17แล้วแต้มของไทยเนี่ยไหลไปเรื่อยเลยครับ ไปตลอดแล้ว บอลแรกไม่ค่อยดีครับมา ของทางฝั่ง Iran เสิร์ฟดีครับสำหรับทางฝั่งของ
伊朗队
มาริกาการทอง
Timeout by Iran。
Iran ต้องขอเวลานอกเป็นครั้งที่2เลยครับในเซต ที่1โค้ชของ Iran ก็คือมิสเตอร์ เซริกิซิมานะครับ
کمه دریافت بعد توپم نمی‌زنیم، توپ بزنیم، قراره دفاع بشیم، بذار محکم بزنیم دفاع بشیم. اما هی تقه بزنیم و دفاع بشیم، هی جا خالی بندازیم اونا بگیرن بزنن تو سرمون، بده. یه دریافت خوب پشت سرش هم حمایت کردیم.
เอาละครับ หลังจากขอเวลานอกไปแก้ไขสถานการณ์และกลับมาใหม่ ตอนนี้ Iran ตามอยู่9แต้ม มา แกะมานี่ไม่ได้แล้วนะครับเป็นบอลออกแล้ว10-18ครับ แก้ไขมาได้ดีครับ Iran Iran จะเสิร์ฟโดยในสี่บาเร่ เสิร์ฟเข้ามาดีครับตบทะลุบล็อกยังรองได้ ฟรีบอลเข้ามาเป็นโอกาสของทีมไทย ติดตบหัวเสา มาไปเจอบล็อกของทางฝั่ง มหาเดครับ มหาดีครับที่บล็อกนี่ครับ บล็อกเต็มมือเลยเหมือนกันจากการตบของมาริกากันทอง ในซีบาฮาเร่ เสิร์ฟดีครับในซี วิลวัน เบาไปหน่อยครับออนุมาสิทธิรักษ์ เอาละครับหลังจากที่ออกไปขอเวลานอกไปเนี่ยกลับมาเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นครับ Iran มา2แต้มแล้ว12-18นะครับตามอยู่6แต้ม เอามา เสิร์ฟออกอย่างน่าเสียดายมา19เลยทีมไทย สบานครับหมายเลข2เนี่ยสบานฟาติเม่ ออนุมาเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟเอสเลย ออนุมาสิทธิรักษ์20ละ คนเดิมครับออนุมาสิทธิรักษ์ เสิร์ฟได้ลูกหนึ่งแล้วก็เสียไปลูกหนึ่งออนุมา12ของ Iran เนี่ยก็คือทางด้านของไซกี้ ฟานุส เอนุสลาต้อมคำครับ แต่ลอสซิดิสเข้ามา เอาแล้วครับได้บุกยังอยู่ มีโอกาสได้บุกบ้าง Iran อย่างนะครับออนุมานุสลาแล้วก็บอลเร็วมาริกาการทอง ได้ไหม21ครับ นี่ครับนุสลาเนี่ยเซตมาให้ดีมาก มือเซตเนี่ยสำคัญนะครับในเกมอภรยผาเสิร์ฟมายังเสียบได้ นุสลาแล้วก็นี่นะครับ วิลวันอภิญญพงศ์22ละ ต้องการอีก3แต้มนะครับในเซตแรกสำหรับทีมไทย นี่เป็นเอเชียนคัพนะครับ Women Asian Cup Asian Women Cup ในรอบ8ทีมสุดท้าย ล้นทิพย์แกะไม่ได้23เลย นำอยู่10แต้มครับ ทีมไทยเนี่ยแชมป์เอเชียนแชมเปี้ยนชิพเมื่อปีที่แล้วที่เวียดนาม โอ้โห มา เสิร์ฟไม่เอาแต้มครับ อัมพรยะผา เปลี่ยนตัวครับ18เข้าแล้วก็2ออก18ที่เข้าไปก็คือทางด้านของโบฮานี ไมเด้ครับโบฮานีไมเด้ อายุ22ปี181เซนติเมตร Iran ต้องไม่พลาดนะครับถ้าพลาดดีทีมไทยขึ้นแท่นในเซตแรกเลย มาดีครับเกือบล้นได้บุก บอล2เกือบล้นแล้วนะครับ แต่ยังสามารถบุกได้ดี12กับ3เข้าไปของทีมไทย รัศมีครับ รัศมีสุวมูลเข้าไปนี่เป็น คนใหม่ของไทยเลยและกมลพรสุขมาก อายุ22ปี นี่เป็น ชุดใหม่ที่ กำลังเข้าไปเสริมแทนรุ่นพี่เหมือนกัน หมายย้ำครับที่เข้ามา set point ครับ หัวเสาได้บุกเอาดีด้วย ลงท้ายคอร์ดเลย มาขึ้นตบลูกนี้ดีมากครับ ลงท้ายคอร์ดเลย ฟานุครับไซคีมาดุด Iran ต้องไม่พลาดแล้วนะครับพลาดเนี่ย เสร็จเหมือนกันในเซตนี้ กิวี่ ก็เป็นว่าในเซตแรกเนี่ยทีมไทยชนะไปนะครับในการแข่งขันในรอบ8ทีมสุดท้ายเอาชนะไป 25-15 เดี๋ยวต้องมาดูในเซตที่2แล้วก็เซตที่3ต่อไป ในรอบ8ทีมสุดท้ายของการแข่งขัน Volleyball ในรายการเอเชียน Women's คัพครั้งที่2นะครับครั้งที่แล้วในจีนเป็นแชมป์เกาหลีเป็นรองแชมป์อันดับ3เป็นญี่ปุ่นนะครับ